สนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
มาถึงช่วงนี้กันแล้วครับ กับช่วงที่พี่ก้าวและก็พี่พรีนและก็เหล่าทีมไซไอดอลเนี่ยจะพาน้องๆไปทัวร์ตามมหาวิทยาลัยในฝัน
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะ เราจะไปทัวร์กันที่สาขาวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะนี่นะคะเป็นหลักสูตรที่ได้รับการยอมรับในการผลิตบัณฑิต ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับวิชาชีพเลยนะคะ
โอ้โหเจ้าหน้าที่ความปลอดภัย รักษาใช่ไหมเกี่ยวกับเรื่องของความอนามัยนะครับนอกจากนั้นนะครับพี่พีนที่นี่เนี่ยเขายังมีการสอนที่ทันสมัย
ค่ะ ค่ะ
มีการวิจัยเชิงวิชาการในระดับลึกและก็รอบด้าน
โอ้
รวมถึงนะครับมีการบริการวิชาการแก่สาธารณชนทั้งในและก็นอกประเทศด้วย
โอ้ดูแล้วน่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ แต่พี่เนี่ยยังไม่ค่อยเข้าใจมากนักว่าตื้นลึกหนาบางเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ กับช่วง
ครับ
Open House on Air
Open House on Air ใช่ใช่
สาธุขอให้วันนี้การงานผ่านไปได้ด้วยดีด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ เอ้าน้องๆคะตอนนี้ค่ะพี่หนิงกำลังไหว้พระอยู่เลย เพราะว่าทุกครั้งนะคะ ที่พี่หนิงจะออกไปทำงานเนี่ยพี่หนิงต้องบนบานศาลกล่าวขอให้ทุกครั้งเนี่ยพี่หนิงผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เพราะว่าการที่พี่หนิงเนี่ยเข้าไปทำงานในตึกในอาคารต่างๆเนี่ยก็กลัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมลพิษหรือว่าตึกถล่มไฟไหม้หรือว่าอะไรพี่หนิงก็กลัวว่าสิ่งต่างๆ เหล่านี้มันจะเกิดจากพี่หนิงค่ะ วันนี้ค่ะพี่หนิงก็เลยมาที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาวิชาชีวอนามัยและความปลอดภัย มหาวิทยาลัยสวนดุสิตนั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะเขาบอกว่าเขาจะจัดการทางด้านนี้ ให้พี่หนิงอย่างเรียบร้อยไม่ต้องกลัวไม่ต้องเป็นกังวลเลยค่ะ แต่ว่าเอ๊ะ ตอนนี้ใครจะมาช่วยพี่หนิงได้บ้างเนี่ยทุกกลัวจริงๆกลัวจริงๆ สวัสดีค่ะ เจอแล้วชายหนุ่มของพี่นี่เองแนะนำตัวกันหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อมอสนะครับ นายมงคลประเสริฐสุขจากหลักสูตรอาชีวนามัยและความปลอดภัยมหาวิทยาลัยสวนดุสิตครับ
เมื่อกี้พี่หนิงแอบบนบานศาลกล่าวกลัวว่าเข้าไปในตึกแล้วจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้น้องมอสช่วยพี่หนิงหน่อยได้ไหมเนี่ยบอกว่าที่นี่เนี่ยเขาเก่งทางด้านเรื่องของ
การจัดการความปลอดภัยและการประเมินความเสี่ยงครับ
ซึ่งวันนี้จะพาพี่หนิงไปดูอะไรบ้างเอ่ย
คือวันนี้เราจะพาพี่หนิงไปดูเกี่ยวกับความเป็นมาของหลักสูตรเราแล้วก็การเรียนการสอนของหลักสูตรเรานะครับ
เอาล่ะดีเลยอยากจะได้รู้จริงๆว่าข้างในมันจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวตามพี่หนิงกับพี่มอสไปกันเลยดีกว่าค่ะไป พี่หนิงเชื่อว่าน้องๆ หลายๆ คนนะคะ อาจจะสงสัยว่าสาขาวิชาชีวอนามัยเนี่ยคืออะไร วันนี้ค่ะพี่หนิงก็ได้อยู่กับอาจารย์ปฏิญญาที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์คะเดี๋ยวขอถามอาจารย์สักนิดนึงค่ะว่าสำหรับสาขาวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยคืออะไรคะอาจารย์
ครับสาขาอาชีวนามัยและความปลอดภัยนะครับ ก็เป็นศาสตร์อันหนึ่งของสาธารณสุขนะครับ
ค่ะ
ก็เรียนเกี่ยวกับอาชีพสุขภาพของผู้ประกอบอาชีพ
อื
นะครับ แล้วก็ความปลอดภัยของผู้ประกอบอาชีพ
ม
ไม่ว่าจะเป็นอาชีพของคนงาน
ค่ะ
ในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ
อ
หรือว่าในืภาคอุตสาหกรรมอื่นๆนะครับ
ม
ดูว่าให้เขามีสุขภาพการทำงานที่ปลอดภัย
สาขาวิชานี้น่าสนใจมากๆ และพี่หนิงก็ตื่นเต้นมากๆกันเลย อยากจะไปดูว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง วันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะน้องๆ เริ่มอยากรู้แล้วว่าข้างในเขาเรียนอะไรกันบ้างเดี๋ยวตามพี่หนิงไปดูกันเลย มาถึงกันแล้ว เมื่อกี้ค่ะน้องมอสอย่างที่พี่หนิงนะคะ ได้ไปคุยกับอาจารย์อาจารย์ก็บอกว่าสาขาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยก็เป็นการดูแลเกี่ยวกับความปลอดภัยของคนในโรงงานใช่ไหมคะจริง ๆแล้วมันดูแลเกี่ยวกับเรื่องของอะไรบ้าง
ใช่ ก็จะเน้นที่สุขภาพของผู้ปฏิบัติงานเป็นหลักนะครับ เราก็จะมีการตรวจวัดการดูว่าการรับสัมผัสสารเคมีของพนักงานภายในสถานประกอบการเป็นอย่างไรบ้างอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นวันนี้เรามาที่ดูพี่เขาทำโปรเจกต์วิจัยเกี่ยวกับสารเคมีการตรวจวัดสารเคมีครับ
จริงๆ คือดูควบคุมเกี่ยวกับสารเคมีใช่ไหมจริงๆ ถ้ามันเยอะหรือว่าน้อยเกินไปนี่คือมันจะเกิดผลอะไรมั่งอะคะ
ก็ถ้าเกิดในส่วนของที่น้อยนะครับก็จะมีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดมันมากเกินอย่างเงี้ยเราก็ต้องหาวิธีการควบคุมการจัดการการลดปริมาณการรับสัมผัสของพนักงานให้ได้ครับ
แล้วอย่างวันนี้ที่พาพี่หนิงมาดูนี่คือเขากำลังทำอะไรเอ่ย
ตอนนี้จะเป็นวิจัยของพี่เขาอะครับที่ทำกับตัวดูดซับสารเคมีสำหรับป้องกันอันตรายของพนักงานครับ
โอเค เริ่มอยากจะรู้แล้วว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ไป เดี๋ยวเรามาแอบดูกันเลยเนาะฮัลโหลเด็กๆทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย
เป็นถ่านกัมมันต์ครับที่ใช้ในการทดสอบน้ำเสียในอุตสาหกรรมครับ
ถ่านกำมันเอ๊ะแล้วไอ้ถ่านกำมันนี่มันคืออะไรอะคะ
ถ่านกัมมันต์ก็คือถ่านที่ผ่านกระบวนการทางสารเคมีทางการทดลองทางเคมีเรียบร้อยแล้วครับ
อืม
เพื่อกระตุ้นในการดูดซับ
แล้วทำไมถึงเลือกทำโปรเจกต์นี้อะคะ
เพราะว่าเรา เห็นในด้านของอุตสาหกรรมของเราอะครับก็คือเราทำงานเกี่ยวกับด้านผู้คนคนงานอย่างนี้ครับ
อือฮึ
แล้วก็เราคำนึงถึงสุขภาพของเขาในการทำงานเพราะเขาจะต้องได้สัมผัสเกี่ยวกับสารเคมีเอาไว้
อ๋อเอาล่ะงั้นพี่หนิงขอแอบดูหน่อยได้ไหมว่าน้องๆเขากำลังผสมกำลังทำอะไรกันอยู่รู้สึกว่าเยอะแยะมากเลย
ได้ครับ
โอเคค่ะ ไหนเอ่ยขอดูด้วย โอ้โห น้องๆ คะ จากสารเมื่อกี้นะคะ ที่มีสีเข้ม ตอนนี้เป็นสุเทพสีใสไปแล้วค่ะน้องๆ นี่ ใสปิ๊งเลย สวัสดีค่ะอาจารย์ โอ้โห อาจารย์คะ เมื่อกี้นะคะ พี่หนิงได้ไปลองอะไรอะเทสูตรปรุงนู่นนี่นั่นมาแล้วรู้สึกว่าแบบสนุกมากแต่ระยะเวลาหรือขณะที่กำลังคุยอยู่กับน้องๆอะค่ะอาจารย์มีชื่อสารเต็มไปหมดเลยเกี่ยวกับสารเคมี
ค่ะ
ซึ่งจุดตรงเนี้ยค่ะมันสำคัญยังไงบ้างคะอาจารย์
เนื่องจากหลักสูตรอาชีวอนามัยและความปลอดภัยนะคะเป็นหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรวิทยาศาสตร์ประยุกต์นะคะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้พื้นฐานทั้งทางด้านชีวะเคมีแล้วก็
ค่ะ
ฟิสิกส์หรือวิศวกรรมศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรวมหลายๆศาสตร์น้องก็ต้องมีความรู้พื้นฐานค่อนข้างเยอะนะคะทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะ
อืมแล้วอย่างนี้สำหรับน้องๆที่อยากจะเข้ามาเรียนนะคะเขาจะต้องเก่งทั้งเรื่องของอะไรบ้างคะ
ก็หลักสูตรของเราก็จะรับเด็กที่จบม.ปลายนะคะที่เป็นสายวิทย์คณิตนะคะเพราะว่าเป็นวิชาพื้นฐานสำหรับที่จะเอามาใช้ในการเรียนแล้วก็ต่อยอดสำหรับปริญญาตรีนะคะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆที่มาให้ความรู้กับเราเดี๋ยวขอออกไปดูน้องๆต่อว่าน้องๆเขากำลังทำอะไรกันอยู่นะคะขอบคุณค่ะอาจารย์
เดี๋ยวผมจะพาพี่ไปดูวิธีการเก็บตัวอย่างการสารทดสอบของเบนซีนครับก็คือสำหรับพี่ที่เขาอยู่บริเวณมหาลัย
ค่ะ
คือมันจะเป็นในวิชาการเรียนการสอนของเราด้วย
อือฮึและสิ่งที่เราจะไปทำนี่คือเอาไอ้ตัวนี้ไปติดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
มันจะช่วยในเรื่องของอะไรบ้างอะคะ
ก็คือตัวนี้เครื่องมือตัวนี้คือเป็นเครื่องเก็บตัวอย่างของสารพิษในบรรยากาศ
อืม
สำหรับติดตัวบุคคลครับก็คือเราจะเอาไว้สำหรับติดตัวพนักงานที่ได้สัมผัสสารเบนซีนพวกอะไรอย่างเงี้ยพวกสารระเหิน
อืม มันจะ มีผลอะไรกับร่างกายของเราบ้างอะ
ก็อย่างเช่นสารเบนซีนพวกนี้ครับก็จะเป็นตัวก่อให้เกิดเซลล์มะเร็งในเม็ดเลือดขาวอะครับ
อ๋อและอย่างคนที่พบเจออยู่บ่อยๆก็เช่นยามคุณลุงยามใช่เปล่าคะแล้วก็มีเกี่ยวกับตำรวจจราจรอะไรอย่างงี้ที่เกี่ยวกับอยู่กับมลภาวะที่มันเป็นพิษเยอะๆใช่ไหมคะ
อย่าง ใช่ครับ ใช่ ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองไปทดสอบกันเลยเนาะ โอเค นี่ไงเจอพอดีเลย
เดี๋ยวเราลองติด
ขออนุญาตนะคะคุณลุงสวัสดีค่ะคนนี้เลยใช่ไหมคะน้องมอสโอเค
รปภก็ได้ ใช่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตติดเครื่องมือทดสอบหน่อยนะครับ
ในแต่ละวันอย่างเงี้ยค่ะคุณลุงเราเจอสภาพมลภาวะที่มันเป็นพิษเกี่ยวกับควันรถอย่างเงี้ยค่ะเยอะไหมคะคุณลุง
เยอะครับ ก็
ปกติ
ทั้งวันนะครับ
อือฮึ
ตั้งแต่7 โมงเช้าถึง1 ทุ่ม
โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตตรวจเครื่องใช้เครื่องตรวจนิดนึงเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้างขอดูเครื่องทดสอบ
เดี๋ยวเราต้องเอาไว้ให้ถึงระดับที่เขาได้รับสัมผัสอากาศเข้าไปนะครับคือระดับจมูกของ
อ๋อ อ๋อก็คืออยู่ตรงระดับจมูก
ผู้ทดสอบ เพราะเราจะใช้อากาศเดียวกันกับที่ผู้ทดสอบหายใจเข้าไปครับพอสารเคมีเข้าไปก็จะอยู่ภายในหลอดนี้แล้วก็เราจะเอาหลอดเนี้ยไปแยกองค์ประกอบในเครื่องที่เราผ่านมาเมื่อกี้อีกทีหนึ่ง
อ๋อโอเคงั้นจัดการเลย โอเค
ก็คืออย่างนี้ก็เรียบร้อยแล้วแล้วเราก็เดี๋ยวเราก็เปิดเครื่องแล้วก็ปล่อยให้พี่เขาทำงานปกติ
อ๋อก็คือง่ายนิดเดียวเอง
ใช่ครับ
ใครที่อยากจะมาเรียนสาขาวิชานี้จะต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็คือสาขาวิชานี้นะครับถ้าเกิดน้องๆสนใจอยากจะเรียนคือไม่ต้องกังวลเรื่องในอนาคตเลยเพราะว่าสาขาวิชานี้กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานทั่วโลกนะครับแล้วก็สามารถทำได้ทุกภูมิภาคในโลกนี้เลยแล้วก็ถ้าใครสนใจอยากจะเรียนก็ขอแค่จบวิทย์คณิตแล้วก็
อืม
สามารถรับแรงกดดันได้มีความรับผิดชอบแล้วก็เคารพกฎระเบียบแค่นี้ก็สามารถเข้าเรียนในหลักสูตรนี้ได้แล้วครับ
อืม แล้ววันนี้นะคะนอกจากพี่หนิงเนี่ยจะได้มารู้จักกับพี่มอสแล้วแล้วก็เพื่อนๆของพี่มอสด้วยวันนี้ค่ะพี่หนิงก็ยังรู้อีกว่าในสถานที่นะคะทุกๆที่ที่เราทำงานหรือว่าทุกๆอุตสาหกรรมนะคะถ้ามีความปลอดภัยอยู่ในนั้นนะคะเราก็จะสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขค่ะในช่วง Openhouse Onair ก็ได้หมดเวลาลงแล้วพี่หนิงและก็พี่มอสก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ช่วงหน้าอาจารย์เก่งมารอน้องๆอยู่ครับ